ไหนใครยังไม่มีแฟนส่งเสียงหน่อยเร็ว ใครมีแฟนแล้วหนีแฟนมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยเร็ว และใครพาแฟนมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยเร็ว ชนะเลยใครยังไม่มีแฟนคืนนี้ส่งเสียงหน่อย เดี๋ยวมาดาวสาวกันหน่อยครับสำหรับสุภาพบุรุษ ว่ากันต่อ
ครับมาเป็นของหนามวยครับผมผมเอกกระโดนจันนานครับผม
อ้าวเหรอ ไอ้ไข่นุ้ยเป็นหนุ่มมีหัวใจและแต่ไม่มีเงิน ก็เพลินก็เพลินเที่ยวไปพอได้งานทำก็แค่พอกินไม่มีเป็นก็เป็นกรรม เจ็บป่วยประจำเป็นโรคใจไม่มีวันสั่งเป็นโรคใจอ่อนเป็นโรคความดันละสูงขึ้นทุกวันด้านทุรังหนักแท้นา
ลำบาก
ความดันก็ขึ้นทุกวัน
ขยันกินอาหารให้ถูกต้องครับ
ไอ้ไข่นุ้ยเป็นหนุ่มมาอยู่เดียวกับหัวใจเปลี่ยวเปล่า ไปเจอผู้สาวคนงามตรงตามไฟหา ก็จีบหลายปีดูใจตั้งหลายเวลา เอาไปหาพ่อตาแม่ยายก็จะให้รวมเรียงเอาเงิน10,000เอาทอง6 บาทแล้วต้องประกาศจัดงานเลี้ยงแพงแท้นา รับจ้างเล่นดนตรี
2302ครับ ไปที่รถด่วนครับทะเบียนกค2302สตูลครับไปที่รถด่วน
จะชักชวนละคนงามไม่หนีตามมันก็ไม่เข้าที และพ่อแม่ก็คงหวังดีอยากให้มีหน้าตา เลยขอต่อสักคำคำคมพอให้สมราคา ไม่น่ามีปัญหาเพราะสองเรานั่นก็เข้าใจกันเงินดาว20,000จะยื่นให้ก่อนแล้วค่อยผ่อนเดือนละพันเนาะพ่อเนาะแม่เนาะนอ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 ดูเดดูดู ดูดูดู ดูดู ดู ดู จะชักชวนละคนงามไม่หนีตามมันก็ไม่เข้าที และพ่อแม่ก็คงหวังดีอยากให้มีหน้าตา เลยขอต่อสักคำคำคมพอให้สมราคา ไม่น่ามีปัญหาเพราะสองเรานั้นก็เข้าใจกันเงินดาว20,000จะยื่นให้ก่อนแล้วค่อยผ่อนเดือนละพันเนาะพ่อเนาะแม่เนาะนอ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 เย โดเดโดโด ดาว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 เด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 
เอาอีกทีแบบในห้างเมื่อกี้นี้
ดาวอ๋อเนาะแบบ
เอาอีกทีเอาอีกทีพี่นัน
อ่านไม่เห็น มันไกลแท้เหรอ
เอาให้ลุงแมสหน่อย
มีประกาศโปรดทราบ เลขรถอะไรก็ไม่รู้ทะเบียนกค2302สตูล เขาเขียนมาบอกว่ากีดขวางทางจราจร
ครับ
จะเลื่อนไม่เลื่อนแล้วแต่ศรัทธา
ไปที่รถก่อนไปที่รถก่อนไปที่รถก่อน
สนุกกันครับแบบบ้านเรานะครับผมกันเอง
ถ้าไม่ไปเลื่อนภายใน5วินาทีรถทางนี้รถคันนี้จะเป็นของวง
ว้าวยึดเลิศเลย